เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้เป็นเกมวันคริสต์มาสของบ้านเขานะครับ NBA เนี่ยตั้งแต่ปีฤดูกาล 2008-2009 เป็นต้นมาเนี่ยพวกเขามีการจัดการแข่งขันนะครับเกมวันคริสต์มาส 5 เกมติดเลยนั่นคือเที่ยงวันของบ้านเขานะครับถึงเที่ยงคืน หรือว่าเป็นเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับจนถึงเที่ยงวันเลย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่ยังไงก็ตามครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด sub กดติดตามนะครับมุ่งหน้าสู่แสน sub ไปกับพวกเรา เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน ABC ESPN แล้วก็บ้านเรานะครับ True Vision ทุกคู่เลยนะครับ แล้วก็ NBA App Golden State Warrior เดินทางไปเยือน Phoenix Suns ครับ
การเจอกันครั้งนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติ 2 ครั้งแรกเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 1 เกม Golden State Warriors ในวันนี้ค่ะผู้เล่นตัวหลักเยอะเลยนะคะ พวกเขาขยับเอา Gary Payton the Second ค่ะกับ Otto Porter Jr. ขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวแรก ในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมกับ NBA Finals ค่ะ เปิดเกมมาเนี่ยเป็น Golden State Warriors ที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับรวมไปถึงการถ่ายเทบอล Stephen Curry ค่ะร้อนแรงแต่หัววันกดไปถึง 11 แต้มร่วมกับ GP2 ค่ะทั้งการทำแต้ม 2 แล้วก็ 3 คะแนน ในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะ devin booker เนี่ยยังคงเงียบๆอยู่วันนี้ยิงพลาดค่อนข้างเยอะจนกระทั่งเข้าสู่ quarter ที่2 Phoenix Suns เริ่มเดินเครื่องโดยคริสพอลบัญชาเกม
จริงครับ
ได้วงในจากดิอังเดรเอตันค่ะแล้วก็วงนอกจากมิเคลบริดจ์ช่วยเสริม devin booker ที่ยิงไม่ดีเลยค่ะ จบครึ่งแรก Phoenix Suns กลับมานำ4แต้มพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Golden State Warriors ก็เดินเครื่องใหญ่เลยนะคะนำโดย Stephen Curry ที่ทั้งยิง 3 ทั้งข้ามทำแต้มสร้างความปวดหัวให้กับผู้เล่น Phoenix Suns ค่ะแล้วก็โชว์ความสุดยอดให้กับแฟนๆได้เห็นกันร่วมกับคนอื่นในทีมนะคะ Golden State Warriors ก็กลับขึ้นมานำแต่ Phoenix Suns ค่ะพวกเขาไม่ยอมค่ะสู้ตายจริงๆนะคะลันชุดเล็กแล้วก็ตีเสมออีกครั้งเป็นเกมวันคริสต์มาสที่มันเหลือเกิน พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะหลายต่อหลายครั้งที่ผู้เล่นของ Phoenix Suns ไปลุม Stephen Curry นะคะแต่คนอื่นๆของ Golden State Warriors นี่ก็สามารถก้าวขึ้นมาทำแต้มแทนได้ค่ะโดยเฉพาะ Otto Porter Jr. ใน quarter นี้จัดไปถึง 13 แต้มบอกลุม Curry ใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะ Otto Porter Jr. นี่ยิงเอายิงเอาสร้างความเซ็งให้กับ Phoenix Suns เป็นอย่างมากจบเกมเอาชนะไปได้แบบแฟนๆในสนามนี่ยังอึ้งเลยนะคะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Golden State Warriors ได้ Stephen Curry 33 แต้ม 4 rebound 6 assist 3 steal สุดยอดอย่างต่อเนื่อง Otto Porter Jr. 19 แต้ม 6 rebound quarter 4เนี่ยต้องยกให้เขาเลยค่ะ Phoenix Suns ได้ Chris Paul 21 แต้ม 6 rebound 8 assist คุมเกมบัญชาเกมทุกอย่างเลยค่ะอย่างเดรเอตัน 18 แต้ม 7 rebound field goal 80%ครองวงในเกมบุกสุดๆ แล้ววันนี้ จบเกม Golden State Warriors บุกมาเอาชนะ Phoenix Suns ทั้งๆที่ขาดผู้เล่นเยอะแยะเลยนะคะ 116-107 Warriors ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ 2-1
ก่อนอื่นนี่นะครับต้องขอชื่นชมทั้ง 2 ทีมเลยนะครับที่สร้างผลงานการต่อสู้ในเกมวันคริสต์มาสวันนี้เนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินทำให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้ระทึกตลอดทั้งเกมเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับที่โดดเด่นเหลือเกินนะครับเป็น 2 ทีมที่ตอนนี้เนี่ยแตกต่างกับทุกทีมใน NBA จริงๆนะครับการเล่นที่เป็นทีมการต่อสู้ทั้งทัพสำรองและตัวจริงทั้งหมดเลยวงในวงนอกครบเครื่องเหลือเกินเกมการแข่งขันวันคริสต์มาสเกมนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นของหายากนะครับเป็นครั้งที่ 3 เท่านั้นนะครับที่ทั้ง 2 ทีมในการเจอกันครั้งนี้เนี่ยมีผลงานชัยชนะระดับ 80% ขึ้นไปนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 5 เท่านั้นนะครับในเกมวันคริสต์มาสที่ทั้ง 2 ทีมนี้เป็นทีมอันดับ 1 และก็ทีมอันดับ 2 ของลีกครับเรียกว่าเป็นมวยที่ถูกคู่เหลือเกินแต่ในส่วนของ Phoenix Suns ครับตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาเนี่ยทีมของพวกเขาไม่ได้เล่นเกมวันคริสต์มาสเลยครับจนกระทั่งถึงวันนี้ devin booker ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันวันคริสต์มาสเลยนะครับและมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยตื่นเต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับวันนี้ทั้งเกมบุกเกมรับเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นครับโดยเฉพาะการเล่นเกมบุกบทบาทต่างๆนะครับโอกาสในการยิงเนี่ยถือว่าพลาดค่อนข้างเยอะในจุดนี้ต้องชื่นชมการเล่นเกมรับนะครับของ
ค่ะ
Golden State Warriors โดยเฉพาะ GP2 Gary Payton the Second เขาพยายามไล่บี้ devin booker ตั้งแต่เปิดเกมเลยนะครับทำให้การเล่นเกมบุกจังหวะต่างๆของ devin booker เนี่ยติดๆขัดๆตั้งแต่เริ่มเลยมันก็เลยส่งผลต่อเนื่องทั้งเกมในจุดนี้เนี่ยต้องให้เครดิตเหลือเกินนะครับแต่ในส่วนของคริสพอลแล้วก็เดียงเดรเอตันครับทั้ง2คนนี้เนี่ยถือว่าก้าวขึ้นมาทดแทนในการเล่นที่มันขาดหายไปนะครับของ devin booker ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนหรือว่าจะเป็นการโจมตีวงในโดยเฉพาะเดียงเดรเอตันยามใดก็ตามครับที่เขาเข้าไปปักวงในได้เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ย hook ตลอดเลยนะครับ field goal วันนี้ถึง 80% เรียกว่าครองวงในในเกมวันนี้แบบเบ็ดเสร็จเหลือเกินรวมถึงมิเคลบริดเจตด้วยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยนอกจากเขาจะต้องเน้นการเล่นเกมรับใส่ Stephen Curry ที่มันยากเหลือเกินนาทีนี้เนี่ยเขายังต้องทำเกมบุกได้ด้วยแต่วันนี้เขาก็ทำเกมบุกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับทาง Phoenix Suns เหลือเกินเสียดายอยู่นิดเดียวครับนั่นคือเจคราวเดอร์หลายต่อหลายจังหวะนะครับที่เราเห็นเขายิง 3 คะแนนและก็มักจะเป็น 3 คะแนนทีเด็ดต่อเนื่องให้กับทีมมาโดยตลอดแต่ในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นหลายต่อหลายครั้งนะครับที่เขาพลาดรวมไปถึงแคมรอนเพนแล้วก็แคมรอนจอห์นสันด้วยครับทั้ง2คนนี้เนี่ยความร้อนแรงหายไปปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ Phoenix Suns นั่นคือการ turnover ในเกมวันนี้เนี่ยเขา turnover ไปถึง 13 ครั้งถามว่า 13 ครั้งเนี่ยเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดมองทีมอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับการ turnover 13 ครั้งเนี่ยถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับแต่ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขา turnover มากกว่า Golden State Warriors ครับมันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยเป็นรองโดยเฉพาะแคมรอนเพนครับวันนี้เนี่ย turnover ไปถึง 5 ครั้งจาก 13 ครั้งที่ทีมทำไปรวมไปถึงคริสพอลด้วยนะครับในช่วงท้ายเนี่ยมี turnover ที่สำคัญเขาเลี้ยงพลาดมันก็เลยทำให้ Golden State Warriors เนี่ยยังครองเกมในช่วงท้ายนะครับจริงๆแล้ว Phoenix Suns ยังถือว่ามีโอกาสที่จะเอาชัยชนะได้นะครับในช่วงท้ายเกมแต่ดันมาเจอออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์โชว์ครับโอ้โหยิงเอายิงเอาจนสุดท้ายแพ้ไปอย่างที่แอดมินตูนพูดครับแฟนๆนี่ยังอึ้งอยู่เลยการพ่ายแพ้วันนี้ครับทำให้ Phoenix Suns หยุดชัยชนะไว้ที่ 5 เกมติดต่อกันนะครับน่าเสียดายแทนพวกเขาจริงๆนะครับกำลังร้อนแรงเหลือเกินและก็ทำให้ Phoenix Suns ตกมาอยู่ที่ 2 ของลีกแล้วนะครับหลังจากที่แพ้วันนี้ไปแฟนๆพอเห็นการแข่งขันในวันนี้ครับโอ้โห พูดมาหลายคนเลยครับทักทายเข้ามาเยอะเลยอยากจะเห็นคู่นี้ในนัดชิงสายเหลือเกินก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าทั้ง2ทีมนี้เนี่ยโอ้โหโดดเด่นเหลือเกินอย่างที่บอกเนี่ยนะครับเกมรุกเกมรับเนี่ยโดดเด่นกว่าทีมอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยอยู่ที่เขาทั้ง2ทีมแล้วนะครับว่าจะไปตามนัดกันหรือเปล่าต้องรอติดตามชมกันสำหรับเกมหน้าครับรอรับการมาเยือนของเมมฟิสกริซลี่นี่ก็กำลังหาชัยชนะเหลือเกินหลังจากที่จามอแรงกลับมาจากการบาดเจ็บ
โอ้โห จริงค่ะจริง อือฮึ ค่ะ
9 โมงเช้าวันอังคารนะครับเพื่อนๆห้ามพลาดครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors กันสักหน่อยนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าเคลทอมสันหายไปไหนเคลทอมสันหายไปไหนไหนบอกว่าจะกลับมาในเกมวันคริสต์มาสอย่างที่พวกเรา2คนเคยรายงานในห้องข่าวเนี่ยนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับจะเลื่อนการกลับมาของเคลทอมสันนะครับเป็นในช่วงเดือนมกราคมเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับในเกมในบ้านหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าเคลทอมสันเองเนี่ยเขามีการพูดคุยกับทีมนะครับและก็ต้องการเพิ่มความฟิตของตัวเองครับในยามที่เขากลับมาปุ๊บเนี่ยเขาไม่ต้องการทำให้ทีมเนี่ยมีการสะดุดใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าทีมของพวกเขาตอนนี้คือทีมระดับลุ้นแชมป์พอเคลทอมสันกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาเสริมเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการเล่นเกมรับและก็ไม่อยากที่จะมีจำนวนนาทีจำกัดเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเคลทอมสันกลับมาทางทีมจะเฝ้าระวังการบาดเจ็บของเขายังไงดังนั้นแฟนๆรออีกนิดนึงนะครับสำหรับเคลทอมสันแต่สำหรับเกมวันคริสต์มาสในวันนี้เนี่ยในส่วนของ
อือฮึ อือฮึ
Phoenix Suns อย่างที่บอกนะครับว่าตั้งแต่หมดยุคของ Steve Nash ไปเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็น Phoenix Suns ลงสนามทำการแข่งขันในวันคริสต์มาสเลยจนกระทั่งวันนี้แต่ในส่วนของ
ค่ะ อืม
Golden State Warrior ไม่ใช่ครับเกมวันคริสต์มาสครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 11 นะครับในช่วง 12 เกมหลังสุดแล้วก็เป็นแบบ 9 ปีติดต่อกันเลย 9 ฤดูกาลติดต่อกันเลยที่ Golden State Warrior เนี่ยได้ลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสแบบนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า Golden State Warrior ณเวลานี้เนี่ยเขาเจอปัญหาผู้เล่นเข้าสู่โควิด
อือฮึ
-19 Protocol ค่อนข้างเยอะเลยแต่ตราบใดครับที่เขามี Stephen Curry อยู่ในสนามยังไงพวกเขาก็คงมีลุ้นแต่พอพูดถึงเกมวันคริสต์มาสกับ Stephen Curry เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสที่ติดตาม Stephen Curry มาโดยตลอดนะครับในช่วง 5-6 ฤดูกาลที่ผ่านมาจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวของ Stephen Curry ในวันคริสต์มาสเนี่ยเขามักจะมีผลงานที่ไม่ดีเลยครับช่วงก่อนหน้านี้
อืม
8 เกมนะครับเขาลงสนามทำการแข่งขันวันคริสต์มาสเนี่ย8
ค่ะ
เกมไม่รวมเกมวันนี้เป็นเกมที่ 9 Stephen Curry มีค่าเฉลี่ยนะครับ 13.1 แต้มกับ 6.9 แอสซิสต์เท่านั้นเองการยิง field goal ในภาพรวมทั้งหมดอยู่ที่ 30% การยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 20% เท่านั้นไม่น่าเชื่อเลยนะครับแม้กระทั่งตัวของเขาเองเนี่ยยังบอกเลยว่าวันคริสต์มาสกับเขาเนี่ยมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นใจให้กับเขาเลยแต่ไม่ใช่วันนี้ครับวันนี้ Stephen Curry แสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าเขาพร้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสที่ย่ำแย่มาโดยตลอดแต่วันนี้ไม่ใช่แม้ว่าการยิงในภาพรวมวันนี้อาจจะยังไม่ได้ร้อนแรงเป็นแบบโอ้โหมนุษย์ต่างดาวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เขาก็ยังคงมีเกมที่ดีไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มการสร้างปัญหาให้กับทีมตรงข้ามการดึงตัวประกบการสร้าง
อือฮึ
play กับเพื่อนการช่วย rebound เรียกว่า Stephen Curry เนี่ยก็ยังคงทำประโยชน์ให้กับทีม Golden State Warriors มหาศาลตลอดทุกนาทีที่เขาอยู่ในสนามเดรมอนกรีนยังคงเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีผลงานสม่ำเสมอให้กับทีมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการ
อือฮึ
run play การคุมเกมต่างๆเขาเป็นห้องเครื่องชั้นยอดมากๆครับของ Golden State Warrior Gary Payton the Second หรือว่า GP2 ก็ยังมีผลงานที่ประทับใจแฟนๆอย่างพวกเราครับยามที่เขามีโอกาสอยู่ในสนามเนี่ยเขายังคงสร้างการเล่นต่างๆนะครับให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยประหลาดใจหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมวันนี้ช่วง
ค่ะ
quarter แรกเลยหลายต่อหลายคนที่ตื่นขึ้นมาดูช่วงตี 5เนี่ยอาจจะตาตื่นกันเลยก็ได้นะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาเนี่ย follow การยิง 3 คะแนนพลาดของ Stephen Curry ยัดห่วงลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ครับสวยงามเหลือเกินแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับการเล่นเกมรับของเขายังคงเป็นจุดเด่นครับวันนี้เนี่ยช่วยหลายต่อหลายครั้งครับไม่ว่าจะเป็นใส่ประกบใส่ devin booker นะครับหรือจะเป็นคริสพอลเรียกว่าคุณพ่อของเขาครับ Hall of Fame อย่างแกรี่เพตันเนี่ยถ้าเกิดเห็นลูกชายของเขาเล่นณเวลานี้เนี่ยน่าจะภูมิใจเหลือเกินครับว่าโอ้โหเล่นได้ดีมากๆเลยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับโดยเฉพาะพลังกระโดดที่ไม่รู้เอามาจากไหนเพราะว่าแกรี่เพตันเนี่ยไม่ได้มีพลังกระโดดขนาดนี้แน่นอนและที่ประทับใจเหลือเกินนะครับนั่นคือทัพเสริมของพวกเขาครับ
อืม
Golden State Warrior เริ่มจาก rookie draft อันดับ
อือฮึ
7 นะครับโจนาธานคูมิงกานับวันนับวันดูจะมีความมั่นใจรู้หน้าที่ตัวเองรู้จังหวะในการเล่นของตัวเองครับว่าจังหวะนี้ควรจะตัดเข้าไปไหมควรจะทำแต้มแบบไหนกล้าเล่นมากขึ้นเยอะเลยครับสำหรับ
อือฮึ
rookie คนนี้และอีกคนนึงครับนั่นคือเนเมนยาเบียลิซายังคงทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนอาจจะเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้โดดเด่นโด่งดังอะไรขนาดนั้นแต่พอมาอยู่กับ Golden State Warrior แล้วเขาลงตัวกับทีมและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือ Otto Porter Jr. ตัวของ Otto Porter Jr.
อือฮึ
เองกับเนเมนยาเบียลิซาเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างการทำงานของฝ่ายบริหารชั้นยอดเลยนะครับร่วมกับสตาฟโค้ชของทีมที่พอดูปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่า 2 คนนี้เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาร่วมทีมปุ๊บเนี่ยจะต้องลงตัวการเล่นของ Golden State Warrior จะทำให้
อืม
spacing ของ Golden State Warrior น่ากลัวขึ้นเยอะเลยยามใดก็ตามครับอย่างที่แอดมินตูนพูดพอ Stephen Curry โดนรุมปุ๊บเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเห็นชัดๆเลยสตีฟเคอร์นี่บอกเลยไปยิงคนละฝั่งเลยฝั่งซ้ายคนนึงฝั่งขวาคนนึงเดี๋ยว
อือฮึ
Stephen Curry เห็นใครมีโอกาสนะครับที่จะยิงได้ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเขาส่งไปให้แล้ววันนี้ 2 คนนี้ทำได้ดีเหลือเกินมันก็เลยเป็นปัญหาของฝ่ายตรงข้ามนะครับทั้งที่ณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีเคลย์ทอมสัน2คนนี้ยังทำได้ขนาดนี้และเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดวันนี้มีเคลย์ทอมสันอยู่เนี่ย Stephen Curry คงไม่โดนรุมขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
Stephen Curry ในวันนี้เนี่ยพอเขาโดนรุมแล้วคนอื่นๆทำแต้มได้เนี่ยเพื่อนๆคิดดูนะครับวันนี้ 52 แต้มเยอะมากๆนะครับพอโดนรุมปุ๊บดีดออกไปเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเซ็งเลยโหรุมปุ๊บคนอื่นทำได้แบบนี้ไม่รู้จะกันยังไงและแฟนๆที่ติดตามชมเกมการถ่ายทอดสดในช่วง 3 นาทีสุดท้ายเนี่ยแหละครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยกลายเป็นออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์โชว์ทั้งเกมเนี่ยนะครับมีแค่ 7 แต้มช่วง
อือฮึ
3 นาทีสุดท้ายมีแค่ 7 แต้มเท่านั้นและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า 7 แต้มนี้เนี่ยเป็นของใครเป็นของออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 การยิง 2 คะแนนมุมข้างอยู่ด้านหน้าหน้าม้านั่งสำรองของ Phoenix Suns ยิงลงเสร็จไปปุ๊บเนี่ยมอง Phoenix Suns เป็นยังไงครับปล่อยผมใช่ไหมครับผมยิงให้เลย <laughs> เรียกว่า Curry เนี่ยสะใจแทนเลยเหลือเกินวันนี้ออโต้พอร์เตอร์แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆหรือว่าสื่อหลายต่อหลายคนเนี่ยแทบจะตัดเขาออกไปจากลีกเลยวันนี้แสดงให้เห็นผลงานอันยอดเยี่ยมครับลงมาสอย 3 คะแนนสักหน่อย 2 คะแนนบ้างเรียกว่าวันนี้เนี่ยทำได้ดีเหลือเกินประทับใจแฟนๆ Golden State Warrior เหลือเกินชัยชนะวันนี้เนี่ยนะไปเพิ่มสถิติให้กับ Stephen Curry ครับยามที่เขาเจอกับคริสพอลวันนี้ผลงานของเขาชนะ 21 แพ้ 14 ถือว่าเหนือกว่าคริสพอลเสียดายอยู่นิดเดียวครับวันนี้เนี่ย Stephen Curry ขาด 3 คะแนนอีกลูกเดียว ไม่อย่างนั้นเขาจะยิงลงครบ 3,000 ลูกนะครับ โอ้โห มหาศาลมากๆ จะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับแฟนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เนี่ยก็สร้างความสุขให้กับแฟนๆ ทีมอย่างยิ่งแล้วล่ะครับ การยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกวันนี้เพิ่มขึ้นไปครับเป็น 156 เกมติดต่อกันแล้ว เกมหน้าเนี่ยจะเทียบเท่ากับสถิติที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ 157 เรามารอติดตามชมกัน และชัยชนะวันนี้ของ Golden State Warriors ครับทำให้พวกเขาเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นที่ 1 ของลีกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดชัยชนะ 15 เกมติดต่อกันนะครับของ Phoenix Suns เกมในบ้านเรียกว่าดับความร้อนแรงของ Phoenix Suns แบบสุดๆเลยพระอาทิตย์ที่กำลังร้อนแรงวันนี้ตกดิ่งเลยครับเป็นพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
สำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะได้พัก 2 วัน แล้วก็รอรับการมาเยือนของ Denver Nuggets ครับเป็นเช้าวันพุธนะครับ 10 โมง เพื่อนๆมารอติดตามชมกันว่า Golden State Warriors ยังคงชนะต่อเนื่องได้หรือเปล่า
ค่ะ
ห้ามพลาดครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ผลงานของ Stephen Curry และพลพรรค Golden State Warriors ค่ะ
สุดยอด
สุดยอดแค่ไหนบรรยายความสุดยอดและความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะ ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ และช่วงเย็นๆ วันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ อีกคู่หนึ่งสุดมันในเกมวันคริสต์มาสเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ Brooklyn Nets ไปเยือน LA Lakers ค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดท้ายสุดนี้หากใครยังไม่ได้ subscribe ค่ะ ต้องรีบ subscribe เลยใช่ไหมคะ NBA เดี๋ยวไงจะพลาดนะคะที่โลโก้
ครับ
23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ